มาจ้ารุยรุย somtam มะละกอของเราในวันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ somtam ของแม่จ๋าช่วงนี้ถ้าขาดไม่ได้ก็คือต่อนเนาะ ต้มอีกรอบหนึ่ง รายล้อมด้วยหัวใจ
เย้
ตั้งชื่อเมนูว่าอะไรดี แซ่บล้อมใจป่ะ หัวใจล้อมรอบ
No.
มากันอีกแล้วจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ค่ะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องกินเนาะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันนะคะ มา มา มากินกันจ้า วันนี้เมนูแซ่บๆนะคะ ของแซ่บ ของอร่อย ของนัว ช่องนี้เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นเมนู somtam กันอีกแล้วจ้า เผ็ดนัวแซ่บสะใจนะคะ วันนี้เป็น somtam นะคะ somtam กับหัวใจหมูนะคะ วันนี้เรามีหัวใจหมู ผักวันนี้มีไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็กินเท่าที่เหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวเรามาล่องคอกันก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือลุยกันเลยนะจ๊ะ พร้อมกันหรือยัง ล่องคอกันก่อนเนาะ น้ำเย็นๆชื่นใจ น้ำนะคะ น้ำ <laughs> มันเป็นไอของความเย็น มา เรามาลุยกันเลย วันนี้แม่จ๋าติดใจนะคะ ติดใจรอบก่อนใช้ถุงมือแล้ว อุ๊ย รู้สึกโอเคนะ รู้สึกดีจังมือ รู้สึกไม่เหนอะหนะมือ ไม่เลอะเทอะมือดี วันนี้ก็จะใส่ถุงมืออีกแล้ว บุ้งบุ้ง นี่ มาเลย มาจ้ารุยรุย somtam มะละกอของเราในวันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ somtam ของแม่จ๋าช่วงนี้ถ้าขาดไม่ได้ก็คือต่อนเนาะ นะคะ วันนี้คือต่อน เรามีหัวใจหมูต้มนะคะ ซื้อมารอบก่อนนะ ยังกินไม่หมด ก็ต้มแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ แล้วก็มาต้มอีกรอบหนึ่ง เด็ดสะระตี่ <laughs> โชว์ข้างนี้บ้าง นี่ รายล้อมด้วยหัวใจ <laughs> ตั้งชื่อเมนูว่าอะไรดี แซ่บล้อมใจป่ะ หัวใจล้อมรอบ วันนี้ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อวานกัดลิ้นตัวเอง เลวร้าย เลวร้ายมาก กัดลิ้นตัวเองเด้อ แล้วก็มากินเผ็ดๆ ล้อมดวงใจ หยิบแล้วหยิบอีก ฉีกปลาร้า มันต้องสองมือไงฉีกปลาร้า ปลาร้ากับหัวใจหมู มาวางโชว์อย่างนั้นเนี่ยให้มันดูมีอะไรอะไร <laughs> ปลาร้าก่อนนะทุกคน ที่ใส่ถุงมือคือแบบว่า ปลาร้าเนื่องจากมันเป็นแบบปลาร้าแบบจากไหเนาะ มันก็จะแบบว่ากลิ่นรุนแรงมากใส่ถุงมือมันจิกลิ่นจะได้ไม่ฝัง ฉีกปลาร้ากลิ่นจะได้ไม่ฝังไปในมือ ไม่ฝังไปในเล็บ โอ้ยมีแหง ได้กินปลาร้าแล้วมีแรง วันนี้ต้องเคี้ยวแบบ ละเมียดละไมนิดนึง เมื่อวานกัดลิ้นตัวเอง แล้วเดี๋ยวคือพอกัดแล้วมันก็จะบวมหน่อยๆเนาะทุกคน เดี๋ยวมันจะไปเคี้ยวซ้ำเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะไปโดนซ้ำเข้าไปอีกต้องค่อยๆเคี้ยว เลิศแมนแตนมาก ทั้งกินทั้งระแวง กลัวเคี้ยวโดนลิ้นตัวเองอีก ปลาแดก มากินปลาแดกเด้อสูเด้อ โอ้ย ฉีกปลาร้ามันต้องคลุกข้าว หมกใส่ข้าว สู เอาละค่ะทุกคนอิ่มกันแล้วเนาะก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แต่ว่านะคะอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันเนาะเราจะมากินด้วยกันอีกนะ ในคลิปต่อๆไปนะ ของแซ่บของนัวของอร่อยช่องนี้เลยนะคะ มากินด้วยกันอีกในคลิปหน้าจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย